สวัสดีครับ ผมกิตติศักดิ์กิติพยัคฆ์นะครับเป็นผู้บริหารเบอร์หนึ่งสมุนไพรนะครับอาจจะมีลูกค้าบางท่านนะครับที่สงสัยว่าเบอร์หนึ่งสมุนไพรมันช่วยดูแลร่างกายลูกค้าท่านที่มีปัญหาเรื่องเส้นเลือดสมองแตกตีบตันอัมพฤกษ์อัมพาตได้ยังไงนะครับในสมุนไพรตราเบอร์หนึ่งจะประกอบไปด้วยสมุนไพรเจียวกุหลานนะครับสายพันธุ์แจปานิสสองศูนย์หนึ่งเจียวกุหลานเนี่ยมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าสาร adaptogen นะครับมีคุณสมบัติเป็น adaptator แปลว่าตัวปรับความสมดุลนะครับสิ่งหนึ่งที่สาร adaptogen ช่วยก็คือว่าช่วยไปกระตุ้นการทำงานของหัวใจพอหัวใจมันเต้นดีขึ้นเลือดก็สูบฉีดได้ดีขึ้นนะครับพอหัวใจเต้นดีระบบเผาผลาญในร่างกายก็ดีขึ้นหัวใจมันเต้นดีขึ้นเลือดก็จะนำพาสารอาหารไปหล่อเลี้ยงร่างกายได้ดีขึ้น อวัยวะต่างๆในร่างกายก็จะค่อยๆฟื้นฟูกลับมาทำงานเสริมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะเซลล์กล้ามเนื้อเซลล์สมองนะครับเซลล์สมองเนี่ยมันจะมีการสูญเสียจากเส้นเลือดสมองแตกเลือดเสียออกไปเยอะเนี่ยมันทำให้เลือดไม่ได้ไปหล่อเลี้ยงเซลล์สมองนะครับหลังจากที่เลือดไหลเวียนขึ้นไปดีได้มากขึ้นเนี่ยมันทำให้เซลล์สมองค่อยๆกลับมาฟื้นฟูนะครับถ้าคนอายุที่ยังไม่เยอะมากก็จะสามารถฟื้นฟูได้ดีกว่าคนที่มีอายุมากอวัยวะอื่นๆก็ทำงานกลับมาทำงานได้ดีขึ้นอย่างเช่นตับอ่อนก็กลับมาแข็งแรงขึ้นเพราะได้รับเลือดไปหล่อเลี้ยงเลือดนำพาสารอาหารไปหล่อเลี้ยงอวัยวะได้ดีขึ้นตับอ่อนทำงานได้ดีขึ้นหลั่งอินซูลินออกมาควบคุมน้ำตาลในกระแสเลือดได้ดีขึ้นในกระแสเลือดในผนังเส้นเลือดก็จะไม่มีเกล็ดน้ำตาลที่ไปเกาะไขมันก็ไม่ไปเกาะเลือดไหลเวียนได้ดีนะครับร่างกายเส้นประสาทที่ปลายมือปลายเท้ามันก็จะค่อยๆฟื้นฟูกลับมาแข็งแรงขึ้นเดินเหินได้คล่องขึ้นพูดชัดขึ้นบางคนสามารถกลับมาทำงานได้บางคนเพียงแค่ขอให้ช่วยเหลือตัวเองได้แค่นี้เขาก็รู้สึกมีความสุขขึ้นเยอะแล้วที่สำคัญนะครับเบอร์หนึ่งสมุนไพรเรามีตัวอย่างลูกค้าใช้จริงที่ใช้แล้วดีจริงๆนะครับมีตัวอย่างเยอะที่สุดสามารถพิสูจน์ได้นะครับในช่อง YouTube หรือว่าเว็บไซต์ของเรานะครับขอให้ได้ลองนะครับเบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ